นิยาย เรื่อง พ่ายรักอสูร ณ คฤหาสน์หลังใหญ่ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาอันห่างไกลจากผู้คน ปาริฉัตรหญิงสาวที่พ่อแม่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ต้องมารับมรดกของครอบครัวที่เหลืออยู่เพียงคฤหาสน์หลังนี้ ซึ่งเป็นสมบัติของครอบครัวอสูรอย่าง อัศวิน ชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาที่เป็นที่เลื่องลือเรื่องความโหดร้ายและเย็นชา ปาริฉัตรเดินเข้าสู่คฤหาสน์ด้วยความรู้สึกไม่มั่นใจ ภายในอาคารหรูหรา แต่กลับเต็มไปด้วยบรรยากาศเงียบเหงา คุณอัศวินอยู่ที่ไหนคะ เธอถามคนรับใช้ที่หน้าประตู คุณอัศวินอยู่ในห้องทำงานค่ะ คุณผู้หญิงเชิญรอที่ห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ คนรับใช้กล่าวอย่างนอบน้อม ปาริฉัตรนั่งลงบนโซฟา พลันได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆก้องมาจากด้านหลัง เมื่อเธอหันไปมองก็พบชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาในชุดสูทดำ เขาคือ อัศวินนั่นเอง คุณคือปาริฉัตร อัศวินถามเสียงเย็นชา สายตาจับจ้องเธอด้วยความไม่ไว้วางใจ ค่ะ ฉันมาที่นี่ตามคำสั่งเสียของพ่อแม่ ปาริฉัตรตอบอย่างเรียบๆ แต่ในใจกลับสั่นไหวเมื่อสัมผัสถึงออร่าที่น่ากลัวจากเขา ฉันไม่สนใจว่าคุณจะเป็นใคร แต่นับจากวันนี้ คุณต้องทำตามกฎของที่นี่ เข้าใจไหม อัศวินกล่าวพร้อมกับเดินเข้ามาใกล้ ปาริฉัตรสบตาเขา ใจเธอเต้นแรง แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ ฉันไม่ได้มาเพื่อให้ใครกดขี่ค่ะ ฉันมาที่นี่เพราะมันเป็นสมบัติของครอบครัวฉัน เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว อัศวินยิ้มเยาะ งั้นลองดูกันว่าใครจะชนะ วันเวลาผ่านไป ปาริฉัตรเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติในคฤหาสน์หลังนี้ นอกจากการปกครองที่เข้มงวดของอัศวินแล้ว ยังมีบางสิ่งที่ดูเหมือนถูกซ่อนอยู่ รจนามาเยี่ยมปาริฉัตรในคฤหาสน์ ทั้งสองนั่งคุยกันในสวน ฉัตร เธอรู้สึกแปลกๆ เกี่ยวกับที่นี่บ้างไหม รจนาเอ่ยถาม ใช่ ฉันก็รู้สึกว่าอัศวินไม่ใช่คนธรรมดา เหมือนเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่าง ปาริฉัตรตอบพร้อมกับมองไปทางคฤหาสน์ ในคืนนั้น ปาริฉัตรเดินสำรวจรอบคฤหาสน์โดยไม่บอกใคร จนเธอได้พบกับประตูห้องลับที่ถูกล็อกไว้แน่นหนา แต่ก่อนที่เธอจะเข้าไปใกล้ เสียงของอัศวินก็ดังขึ้น คุณกำลังทำอะไร เขาถามเสียงเรียบ แต่ในตากลับเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ปาริฉัตรตกใจ ฉันแค่สงสัย อย่าล้ำเส้นของฉัน อัศวินเตือนและดึงแขนเธอกลับมาที่ห้องทันที เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร ปาริฉัตรจะสามารถหาคำตอบเกี่ยวกับความลับของอัศวินได้หรือไม่ และหัวใจของทั้งสองจะพ่ายแพ้ต่อความรู้สึกหรือไม่ หลังจากที่อัศวินเตือนปาริฉัตรไม่ให้ล้ำเส้น เขาก็ปิดกั้นตัวเองอีกครั้ง กลับไปสู่ความเย็นชาเหมือนเดิม แต่ปาริฉัตรรู้สึกถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงในใจของเธอ หัวใจที่เคยมั่นคงกลับรู้สึกอ่อนแอทุกครั้งเมื่อได้สบตากับอัศวิน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ปาริฉัตรนั่งดื่มชาในสวน คุณหญิงมณีรัตน์เดินเข้ามาหาเธออย่างเงียบๆ หนูปาริฉัตร คุณหญิงมณีรัตน์พูดเบาๆ ลูกสาวของพ่อแม่ที่รัก ต้องมาทนอยู่ในสถานที่แปลกประหลาดนี้ คงไม่ง่ายเลยสินะ ปาริฉัตรยิ้มอ่อน ฉันพยายามปรับตัวค่ะ แต่บางอย่างในคฤหาสน์นี้มันน่ากลัว คุณหญิงมณีรัตน์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้น อัศวิน เขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอย่างที่เขาแสดงออกหรอกนะ แต่เพราะเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขากลายเป็นแบบนี้ เหตุการณ์อะไรหรอคะ ปาริฉัตรถามด้วยความสงสัย คุณหญิงมณีรัตน์ยิ้มเศร้า เรื่องนั้น วันหนึ่งหนูจะรู้เอง แต่ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจของหนู อย่าปล่อยให้มันพ่ายแพ้ คำพูดของคุณหญิงมณีรัตน์ทิ้งปริศนาไว้ในใจของปาริฉัตร เธอยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในความเงียบของคฤหาสน์นี้คืนหนึ่ง ปาริฉัตรนอนไม่หลับ ความคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันทำให้เธอรู้สึกสับสน เธอจึงเดินออกจากห้องและไปที่ระเบียง ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องผ่านผืนฟ้าสีดำ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ ดังมาจากด้านหลัง เมื่อหันไปก็พบกับอัศวินที่เดินเข้ามาหาเธอ ทำไมยังไม่นอน อัศวินถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนกว่าปกติ ฉันนอนไม่หลับค่ะ ปาริฉัตรตอบพร้อมกับหันหน้ามองวิวภูเขา อัศวินยืนนิ่งอยู่ข้างๆ เธอ ทั้งสองคนเงียบไปสักพัก ราวกับต่างคนต่างรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายออกมาได้ คุณจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน อัศวินถามขึ้น ฉันยังไม่รู้ค่ะ ปาริฉัตรตอบตามความจริง เธอไม่รู้ว่าชีวิตจะนำพาเธอไปทางไหน อัศวินหันมามองเธอ บางที คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ ปาริฉัตรขมวดคิ้ว หมายความว่าอะไร คุณไม่เหมาะกับชีวิตแบบนี้ มันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณ อัศวินพูดอย่างรุนแรง แต่ฉันไม่กลัวหรอกค่ะ ปาริฉัตรตอบด้วยความแน่วแน่ ไม่ว่าจะมีความลับอะไร ฉันจะไม่หนีจากมันอัศวินเงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะเดินเข้ามาใกล้เธอมากขึ้น สายตาของเขาที่เคยเย็นชา ตอนนี้กลับเต็มไปด้วยความสับสน คุณไม่รู้หรอกว่าผมทำอะไรลงไปบ้าง มันไม่ใช่สิ่งที่คุณควรรู้ เขากล่าวด้วยเสียงสั่นเล็กน้อย ปาริฉัตรยิ้มอย่างเข้าใจ ถ้าคุณไม่บอก ฉันก็จะไม่รู้ แต่ฉันจะรอ จนกว่าคุณจะพร้อมที่จะเล่าให้ฉันฟัง อัศวินมองเธอด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย หัวใจที่เคยแข็งกระด้างของเขาเริ่มสั่นคลอน เมื่อได้สัมผัสถึงความอ่อนโยนของหญิงสาวที่ไม่ยอมแพ้ต่อความกลัว ความสัมพันธ์ระหว่างอัศวินและปาริฉัตรเริ่มเปลี่ยนไป ทุกครั้งที่พวกเขาอยู่ใกล้กัน ความรู้สึกที่เคยเป็นศัตรูค่อยๆ หายไป แต่ในขณะเดียวกัน ความลับของอัศวินก็ใกล้จะเปิดเผยออกมา ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก อัศวินถูกเรียกตัวออกไปทำงานด่วน ปาริฉัตรนั่งรอเขากลับมาอย่างเป็นกังวล เวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึก อัศวินก็ยังไม่กลับมา ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ปาริฉัตร ผมต้องไปทำบางอย่าง คุณไม่ต้องรอผมกลับมาแล้ว เสียงของอัศวินฟังดูสิ้นหวังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ปาริฉัตรรู้สึกถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เธอไม่อาจปล่อยเขาไปได้ ไม่ค่ะ ฉันจะไปหาคุณ ปาริฉัตรตะโกนในโทรศัพท์ เธอรู้สึกว่าต้องตัดสินใจบางอย่างก่อนที่จะสายเกินไป เรื่องราวกำลังเข้าสู่ช่วงสำคัญ ความรู้สึกของทั้งสองเริ่มก่อตัวเป็นความรัก แต่พวกเขาจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคที่อยู่ขวางหน้าได้หรือไม่ ปาริฉัตรไม่สามารถรออยู่เฉยๆ ได้อีกต่อไป เธอตัดสินใจขับรถออกไปหาที่อยู่ของอัศวินตามตำแหน่งที่เขาบอกไว้ในโทรศัพท์ ฝนยังคงตกหนักท่ามกลางความมืด เธอรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่สำคัญกำลังจะเกิดขึ้น เมื่อมาถึงโกดังร้างที่อัศวินอยู่ ปาริฉัตรวิ่งเข้าไปโดยไม่สนใจว่าฝนจะทำให้เสื้อผ้าเธอเปียกโชก ภายในโกดังมืดสลัว มีเพียงแสงจากหลอดไฟเล็กๆ ที่ส่องสว่างอยู่ เธอเห็นเงาของอัศวินยืนอยู่ที่มุมห้อง ดูเหมือนเขากำลังพูดคุยกับใครบางคน อัศวิน ปาริฉัตรเรียกชื่อเขา แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้น ปัง ปาริฉัตรตกใจและหยุดนิ่ง อัศวินหันมาและรีบวิ่งเข้ามาหาเธอ ดึงตัวเธอไปหลบหลังเสา คุณมาที่นี่ทำไม อัศวินตะคอกเสียงดัง ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความกังวล ฉันมาหาคุณ คุณบอกฉันว่าไม่ต้องรอ แต่ฉันไม่สามารถปล่อยให้คุณเผชิญกับสิ่งนี้คนเดียวได้ ปาริฉัตรตอบด้วยน้ำตาที่เริ่มไหลออกมา อัศวินกัดฟันและหันไปมองกลุ่มคนที่ยืนอยู่อีกฟากหนึ่งของห้อง เป็นชายในชุดดำที่ถือปืนอยู่ในมือ พวกเขาคือคู่แข่งทางธุรกิจที่อัศวินต้องจัดการ ผมไม่อยากให้คุณมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ คุณไม่รู้หรอกว่ามันอันตรายแค่ไหน อัศวินพูดอย่างร้อนรน แต่ฉันไม่สน ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไร ฉันจะอยู่ข้างคุณ ปาริฉัตรตอบด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง อัศวินรู้สึกถึงความรักที่แท้จริงจากหญิงสาวที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา หัวใจที่เคยเย็นชาของเขาเริ่มอ่อนลง และในที่สุดเขาก็ปล่อยให้ตัวเองยอมรับความรักนั้น เวลาผ่านไป ความรักของปาริฉัตรและอัศวินก่อตัวขึ้นเป็นความผูกพันที่แน่นแฟ้น พวกเขาร่วมกันเผชิญกับปัญหาและความท้าทายที่เข้ามา และอัศวินก็ได้เรียนรู้ว่าความรักนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงคนได้จริงๆ วันหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองนั่งมองทิวทัศน์ของภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่ไกลๆ อัศวินหันมาจับมือปาริฉัตรแน่น ฉัตร ผมเคยคิดว่าผมจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไป แต่คุณเข้ามาเปลี่ยนชีวิตผม ปาริฉัตรยิ้มและบีบมือเขากลับ ฉันก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ คุณเปลี่ยนชีวิตฉันไปมากมายเช่นกัน ทั้งสองคนต่างมองตากันอย่างเข้าใจในความรักที่พวกเขามีให้กัน มันไม่ใช่ความรักที่เกิดจากความสมบูรณ์แบบ แต่เป็นความรักที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้และยอมรับกันและกัน อัศวินที่เคยเป็นอสูรได้พ่ายแพ้ต่อความรักของปริชัด แต่การพ่ายแพ้นี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เขาได้พบกับความสุขที่แท้จริง